นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้บอกหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบข.ว่าระยะเร่งด่วนใน 4 เดือนแรกจะจ่ายเงินให้กับชาวนาโครงการจำนำข้าวส่วนการแก้ปัญหาระยะสั้นและระยะยาวที่มีการจ่ายเงินชาวนาไม่ใช่ประชานิยมแต่เป็นการแก้ปัญหาเร่งด่วนนอกจากนี้ที่ประชุมหารือแก้ปัญหาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนาโดยทำให้ราคาข้าวสูงขึ้นส่งเสริมการปลูกข้าวอย่างยั่งยืนปรับปรุงพันธุ์ข้าวส่งเสริมความต้องการทางตลาด นายกรัฐมนตรีบอกว่าในทีมประชุมนะครับได้จัดกลุ่มชาวนาให้ระบบคือ 1. ชาวนาที่มีพื้นที่เกษตรน้อย 2. ชาวนาที่มีพื้นที่เกษตร 40 ไร่ขึ้นไป 3. ชาวนาที่มีเงินทุนสูงมีเครื่องจักรและเทคโนโลยีที่ช่วยในการเพาะปลูกทำให้ได้ผลผลิตมากและมีคุณภาพและ 4. เจ้าของที่นาให้เช่ารวมถึงการแก้ปัญหาให้ชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการจำนำข้าวจากการถูกหลอกซึ่งจะเข้าที่ประชุมครม.ต่อไปครับ ส่วนเรื่องการจัดโซนนิ่งพื้นที่เพาะปลูกนะครับนายกบอกว่าได้ตั้งพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยเป็นประธานหลักในการดูแลร่วมกับกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ ด้านรองนายกรัฐมนตรีหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุลบอกว่ารัฐบาลเตรียมความพร้อมรับมือข้าวที่จะออกมาในฤดูกาลใหม่เดือนพฤศจิกายนเป็นข้าวหอมมะลิข้าวนึ่งข้าวเหนียวรวม15ล้านตันรัฐบาลจะออกมาตรการชะลอการขายโดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรปล่อยสินเชื่อให้กับเกษตรกร 80% ของมูลค่าโดยให้เกษตรกรเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางก่อนนะครับ ส่วนการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทยืนยันว่าจะไม่มีการทุจริตเนื่องจากว่าเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีชาวนาโดยตรงที่เปิดบัญชีในฐานะผู้ทำนาโดยใน 4 ปีที่ผ่านมามีการตรวจสอบบัญชีเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรมาโดยตลอดครับ